สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Pokemon Steam กันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวน้อง Mewtwo Y กันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Pokemon Steam นะฮะสามารถรับชมคลิปเหมือนกันนี้ผ่านในส่วนของ playlist Pokemon Steam ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับข่าวสารการอัปเดตต่างๆก็สามารถรับชม เข้าไปในเพจของ Pokemon Steam ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็ สำหรับ นี่ตัวนี้เลยที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือนี่เลย Mega Mewtwo Y นะฮะตัวนี้ ผมบอกกันเลยว่า โคตรสุดนะฮะตัวนี้ อ่า ulti ค่อนข้างโกงนะ วิธีได้ตัวนี้มานะครับก็คือให้เราไปทำการ เอามิวทูเนาะ แล้วก็เข้าไปที่พัฒนานะแล้วก็ ร่างเมกานะครับ นี่ครับ วิธีทำก็คือนี่ครับจะต้องใช้ มิวทูสิบสองดาวนะฮะแล้วก็ Emerald Star Stone หนึ่งร้อยชิ้นนะครับ Legendary ร้อยชิ้นนะครับแล้วก็ Keystone Mega หนึ่งร้อยชิ้นสองร้อยชิ้นนะขออภัยแล้วก็เศษมิวทูนะครับ Mega อีกแปดสิบนะฮะ ก็สามารถแปลงได้นะครับหรือหาซื้อในร้านค้าก็ได้ นะครับผมตัวนี้ผมแปลงเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรามาดูความโกงของตัวนี้กันหน่อยหนึ่งผมบอกกันเลยว่าตัวนี้ต้องมีในทีมนะครับ ก็เป็น Pokemon พลังจิตนะครับผม สำหรับอ่า ค่า status ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดู status แป๊บนึงนะ อ่ะตัวนี้เป็นธาตุนะครับอันนี้รู้กันแล้วเนาะว่าธาตุไหนแพ้ธาตุไหนนะครับ อ่ะเรามาดูนิสัยก่อนแล้วกันนิสัย นี่ครับนิสัยที่ดีนะครับของตัว Mewtwo Y นะฮะก็จะต้องดูที่กรอบสีแดงนะครับ ก็จะมีทั้งล่างครับ Modest Mild Quiet Last นะฮะอันนี้คือนิสัยที่ดีที่สุดอย่างผมเนี่ยผมได้นิสัย Quiet ก็คือ อ่าพลังโจมตีนะครับ speed ลดพลังโจมตีเพิ่มอะไรเงี้ยครับอ่ะตามนี้เลยนะครับถ้าเปลี่ยนนิสัยได้ตามที่เป็นกรอบสีแดงก็ถือว่าดีมากนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวอ่าเราไปดูในส่วนของ อุปกรณ์นะครับอาวุธสวมใส่กันหน่อยหนึ่งนะครับอาวุธสวมใส่ที่แนะนำนะครับมีอยู่ด้วยกันสองชิ้นนะครับสองชิ้นเลยนะ ก็คือเอาที่ดีที่สุดเลยก็คือดาบแดงตรงนี้นะครับอ่าดาบแดงตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของค่าพลังโจมตีนะครับแถวบนเนี่ยคือ stat พื้นฐานเนาะเอฟเฟกเนี่ยก็คือจะเพิ่ม speed แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเพิ่ม Critical Hit Resistance แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีพวกเพิ่มความเร็วพวกเพิ่ม damage ต่างๆฟื้นฟูนู่นนี่นั่นนะครับตามอุปกรณ์ของมันเลยแต่ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใส่ดาบอันที่สองได้ ดาบตัวนี้ก็จะเพิ่ม critical นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับจะเพิ่ม damage สอง turn แรก damage จะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีสองอันนี้นะครับ จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเป็น นะจะเป็นสร้อยตัวนี้นะครับ สร้อยตัวนี้ก็จะเพิ่มนะครับ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราการ control เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไล่ดูไล่ดูได้นะตรงนี้ อันนี้คือประมาณ สาม ชิ้นที่สามารถใส่ได้นะครับ ต่อมาเราไปดูกันเรื่อง rune กันบ้างนะครับสำหรับ rune เนี่ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว rune ที่แนะนำนะครับ ผมจะพาไปดูตรงนี้นะครับ rune ที่แนะนำเนี่ยแน่นอนครับตัวนี้เป็นสาย ดี พี เอส นะครับโจมตีนะครับ rune ที่แนะนำให้ใส่ก็คือ rune นี้นะครับ จะเป็น rune เขาเรียกว่า rune โจมตีนะ แต่ถ้าเกิดเรามีสีส้มสีแดงคือใส่ได้เลยนะ สีส้มสีเหลืองนี่คือใส่ไปได้เลย มันเป็น rune ที่ ดีที่สุดนะฮะ อีก rune นึงนะครับก็คือ อ่า rune ปลดชีพนะครับ rune นี้ฮะถ้ามีสีทองสีเหลืองใส่ไปได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะ สำหรับ rune ผมพูดก่อนแล้วก็อีก rune นึงจะเป็น rune วอลไลซ์นะฮะสาม rune นี้นะครับให้เราใส่อย่างละสองเอ้ยอย่างละสามนะครับขออภัย อ่า Pokemon หนึ่งตัวนะครับจะใส่ rune ได้อะไรสาม หก เก้า เก้านะครับใส่อย่างละสามนะ ก็จะได้ค่า status นะครับอย่างเช่น อ่าอย่าง rune นี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู rune แรกก่อนนะครับ rune โจมตีตัวนี้นะฮะ นี่ครับหลักๆเลยนะครับ stat ด้านบนไม่ต้องไปสนใจเป็น stat พื้นฐานนะครับ stat ด้านล่างนี่จะเพิ่มพลังโจมตีถ้าเกิดว่าเราใส่สามชิ้นนะ จะเพิ่มพลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน rune ที่สองเนี่ยนะครับ rune ปลดชีพเนี่ย stat ข้างล่างเนี่ยนะครับจะเพิ่ม cri นะ สองชิ้นคือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ rune วอลไลท์นะครับจะเพิ่มโบนัส damage พี วี พี สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ อ่ะต่อมานะครับ เรื่องค่าความสัมพันธ์นะฮะ ค่าความสัมพันธ์ของ มิวทู วาย เนี่ยมีอยู่สี่กลุ่มนะฮะ ก็คือการสะสม Pokemon ในกลุ่มนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูอันบนแล้วกัน อันบนเนี่ยจะเป็นอ่า Cloud of Kling นะฮะ ก็จะมี มิวทู วาย นะครับ มีโฮโอ มีกาเบียส แล้วก็มีโยกิลัสนะฮะ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งกายภาพและเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แถวสองเนี่ยจะเป็น Extraordinary นะครับ Telekinesis นะฮะ ก็จะเป็นพลังจิตนะฮะ ก็จะมี มิวทู วาย มีมิวนะฮะ มิวธรรมดานะ แล้วก็มีดันบาวนะครับ ร่างแรกของตัวเมทากอสอะแล้วก็เคซี่ จะเพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถวสามเนี่ยจะเป็น Sword of Power นะครับ ของผมครบแล้วนะ Sword of Power ก็จะมีมิวนะครับ อ่า มีมิวทู วาย ก่อน แล้วก็มีมิวธรรมดา แล้วก็มีเซอร์ไนร่างแรก จะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นกายภาพและเวท ส่วนแถวล่างเนี่ยนะครับ จะเป็น Absolute นะครับ Suppression นะครับ จะเป็นพวก สาย cri นะฮะ ก็จะมี มิวทู วาย เลคอไซเอส นะครับ แล้วก็มี อ่า ในส่วนของตัวน้ำแข็งตัวนี้ แล้วก็มีวันกี้นะครับ จะเพิ่ม Critical นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือความสัมพันธ์ ก็สามารถหา Pokemon เข้ามาสะสมกันได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็แนะนำให้ทำให้ได้ สามสิบเอ็ด นะฮะ ถ้าอันไหน สามสิบเอ็ด ก็ปลดล็อกไว้ นะครับ ตรงนี้ก็อัพให้เต็มที่ไปเลยนะครับตรงนี้ อ่ะเรามาดูเรื่องดาวกันบ้างนะครับสำหรับดาวเนี่ยนะครับ ก็ปกติเราจะได้มาเป็น สี่ ดาวอยู่แล้วเนาะผมพูดถึง ห้า ดาวแล้วกัน ห้า ดาวเนี่ย จะได้เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หก ดาวโจมตีกายภาพตีไป แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ดาวได้ cri นะ แล้วก็มีปลดในส่วนของทักษะติดตัวนะครับ damage พี วี พี นะ แปด ดาวสิบเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้า ดาวก็จะเป็นโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมพูดทั้งโจมตีกายภาพและเวทไปเลยนะครับ ส่วน สิบ ดาวเนี่ย cri บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ passive พี วี พี เพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็ สิบเอ็ด ดาวได้ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ดาวลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบสาม ดาวลุ้งขึ้นไปนะครับ ก็จะเพิ่มพลังตามให้เราเห็นเลย ผมจะไม่อ่านนะ ไล่ไปเรื่อยนะครับ เอาแค่ สิบสอง ดาว basic basic ก่อน สิบสามถึงสิบแปด จะเป็นดาวลุ้งนะต้องใช้ของนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้นะครับตัว Pokemon เองนะฮะ แล้วก็เศษส่วนนะครับที่เป็นสีชมพูตรงนี้นะฮะ อ่าเรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะฮะ skill ของ Mega Mewtwo Y นะ เริ่มมาที่ skill ปกติก่อนละกันนะครับ skill ปกติเนี่ยจะเป็นโจมตีธาตุ อ่า พลังจิตนะครับผม โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับ buff นะครับ เพิ่มนะครับ ได้รับพลังโจมตีพิเศษความเร็วเพิ่มขึ้น สอง turn นะครับ ถือว่าดีนะ ออก skill ปกติปุ๊บ ได้ damage เพิ่ม ได้ speed เพิ่มนะฮะ skill สองนะครับ skill สองเนี่ย มันคือ Special Skill นะมันเขียน แต่ว่าชื่อมันไม่มีนะ ในสถานะร่างหลักสามารถปลดปล่อยได้นะครับ โดยมี cooldown สอง turn โจมตีเป้าหมายนะครับ ที่อยู่ในแถวนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะแรงกว่า skill แรกนะครับ ดูดซับ หกสิบ แต้มความโกรธนะครับ จากเป้าหมายนะครับ สุ่มเลือก หนึ่ง ผลกระทบด้านลบก็คือ debuff นะฮะ ระดับ หนึ่ง หรือระดับ สอง จากตัวเองนะครับ ไปใส่ศัตรูนะครับ ตรงนี้ถือว่าโหดอยู่ มี debuff ด้วย ส่วน ultimate นะครับ โจมตีเป้าหมายทั้งหมดนะครับ เป็น ultimate กลุ่มนะฮะ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกบวกไปเรื่อยนะฮะ ตรงนี้ ตนเองจะเปลี่ยนสถานะนะครับ จิตวิญญาณนะครับ ปลดปล่อยผลกระทบด้านลบให้กับศัตรูนะครับผม อันนี้มันมีผลต่อการปล่อยนะครับ damage ของตัว Mewtwo Y ต่อเนื่องนะครับ ผมบอกกันเลยว่าจบด้วย ultimate นี่คือแม่งโคตรแรงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ส่วนพวก passive ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นี่ครับ passive ก็ เป็นพวก passive เพิ่มพลังโจมตีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มี passive พี วี พี เนี่ยเพิ่ม damage สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ นี่ก็อัพตามปกติเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาเรื่องชิปนะฮะสำหรับเรื่องชิปเนี่ย มีแนะนำอยู่ ไม่กี่อันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สำหรับเรื่องชิปเนี่ย มิวทู Y เนี่ยจะให้ใส่อยู่สองอันนะครับ ก็จะมี อ่า Fire Dance นะครับ rune Fire Dance นะฮะ นี่ครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะ damage ไอ stat ด้านบนคือ stat พื้นฐานของแต่ละสีครับ ยิ่งสีโหดๆก็จะได้ stat เยอะนะครับ อันสองอันสามอันสองจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น buff ของตัวชิปนะฮะ อันสามเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของอ่าการนะครับจับคู่กันสองชิ้นกับสี่ชิ้นนะฮะ หลักๆก็จะมี Lone Wolf นะครับอาศัย Fire Dance ก่อนละกัน Fire Dance สองอัน หรือ Fire Dance สี่อันก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ของ Fire Dance นะด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็อีกอันนึงให้ใส่เป็น Lone Wolf นะฮะ นี่ Lone Wolf ก็ดีเหมือนกันนะครับ Lone Wolf ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกัน ถ้าเป็นสาย damage อะให้ใส่ Fire Dance กับ Lone Wolf นะฮะสองอันนะครับ จะใส่สี่หรือจะใส่สองก็ได้นะครับ ใส่สองก็ได้ buff อ่า stat สองชิ้น ใส่สี่ก็ได้ buff stat สี่ชิ้นนะครับ มันจะมีสองกับสี่ให้เราเลือกนะฮะ เพราะว่ามันใส่ได้แค่หกชิ้นใช่ไหมครับสองกับสี่ก็เต็มหกพอดีนะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของการจัดทีมนะครับ ก็แนะนำให้จัดเป็นทีมพลังจิตนะฮะ โดยตัวละครนะครับ โดยตัวละครที่เล่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงกลับมาก่อน เดี๋ยวผมอธิบายทีมหลักๆแล้วกัน นี่มิวทูวายครับ นี่มิวทูวายก็จะประมาณนี้นะ นี่คือตัวหลักนะครับ เวลาเราจัดทีมเนี่ยนะครับ แน่นอนต้องมีมิว Origin แน่ๆหนึ่งตัวนะครับ ผมบอกกันเลยว่าลงคู่กันนี่คือแบบแทบจะหาจุดอ่อนไม่ได้เลยแล้วก็แม่งแทบจะเป็นอมตะง่ายๆเลยนะครับ ตัวพลังจิตอีกหลายๆตัวนะ จริงๆพลังจิตเล่นคู่กับ Fairy ก็ได้นะครับ เจ๋งดี นี่ก็พลังจิตเหมือนกัน ไล่ไป Fairy พลังจิตเนี่ย ผมจะเล่นทีมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีอ่า อี มิว ทู เอ็กซ์ อ่ะ เราก็ใส่เล่นด้วยกันได้นะครับ เนี่ยไล่ไปอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมก็จะพาทุกคนไปดู damage ของมันก่อนแล้วกันนะฮะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะไปลองเล่นด่านดู อ่ะตัวเดียวโดดๆมี ทู วาย พลังนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากอ๋อผมไม่ auto สิ ลืม อ่ะเริ่มมาถึงก็เดี๋ยวให้ดู skill ธรรมดาก่อนนะครับ skill normal นะครับ ตีแถวหน้านะฮะ มา skill สอง โอ้โห ในคำในคำพูดมันบอกตีกลุ่มนะฮะ เอ้ยมันบอกตีเดี่ยวแต่ว่าเล่นจริงๆมันตีกลุ่มนะเนี่ย ให้ดูอีกครับ ไล่ไป ยังไม่ได้เห็น ultimate เลยนะครับแค่ตัวเดียวก็โหดแล้ว skill แรกอ่ะลองดูตีตีซ้ายนะ เห็นปะแถวแถวหน้าก็โดนด้วยแถวหลังก็โดนด้วยนะครับผมมันติดสองเลยเหรอ เดี๋ยวดู skill สองนี่ skill สองก็ตีกลุ่มนะ ดูดิตายหมดเลย เดี๋ยวดู ultimate ดีกว่า อือหือ โอ้พลังเหรอวะยี่สิบห้าล้านเหรอโอ้โห โหดเกินนะครับ เนี่ย ultimate มันแรงนะครับคือมันแรงเวอร์อ่ะอืม เดี๋ยวผมเล่นคูณหนึ่งให้ดูดีกว่าคูณสามมันอาจจะเร็วเกินไป อ่ะให้ดูด่านถัดไปก่อนเดี๋ยวผม ถือว่าเล่นผ่านด่านไปในตัวด้วย นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ย อ่ะให้ดูอีกตัว เดี๋ยวจะปรับ speed ลง ผมว่ามันเร็วเกินไป <laughs> speed สามเดี๋ยวปรับเหลือ speed หนึ่งก็พอ อ่ะนี่ครับอืดๆอ่ะดู normal skill ก่อนแล้วกันเหมือนเดิม อ๋อแยกร่างออกไปตีนะครับ ทำ damage ห้าล้านอ่ะเนี่ย หมูมันตีสองครั้งนะครับกดหนึ่งครั้งเนี่ยถือตีสองเลย อ่ะดู skill สองสิ skill สองตีจากด้านหลังนะครับก็ตีเป็นล้านอ่ะ ultimate หน่อยนะครับ รู้สึกว่า ultimate จะแรงมากนะครับอย่าให้ดู โหดจัดให้ดูไปช้าๆนะเมื่อกี้มันเร็วเกินไปสามเท่า โอ้โหแม่งแยกร่างเป็นไม่รู้กี่ตัวว่าแล้วทำไม damage มันแรงเกินสามสิบล้าน อันนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะผมอัพตัวละครพลังแค่สองแสนสี่เอง ไม่ได้เยอะนะฮะ สามสิบล้านก็ถือว่าแรงอยู่นะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าผมอัพสุดกว่านี้น่าจะโหดกว่านี้นะ อันนี้แค่สิบสองดาวนะอุปกรณ์ก็ใส่กากๆนะครับยังไม่ได้ตีบวกอะไรเลย ชิปก็ใส่กากๆยังไม่ได้ตีบวกนะฮะ rune ก็กากๆนะครับ ถูกไหมฮะ ดาวก็แค่สิบสองดาวธรรมดายังไม่ใช่ดาวดาวลุงเลย stat ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่ยังไม่ได้รับ buff จากเพื่อนๆในทีมเลยนะ นี่แหละถึงบอกว่าโหดมากนะครับตัวเดียวหายห่วง <laughs> โคตรแรง อ่ะ โหดจริงนะครับ เดี๋ยวเราเอามันมายืนคู่กับ Mewtwo Y ดูดิ Mewtwo Y นี่ก็สุดยอด แม่งเอ้ย buff กันแบบสนั่นอะ เวลาเล่นผ่านด่านเนี่ยคือตายยากมากนะครับ มาถึงแม่งก็เปลี่ยนร่างก่อนเลย อ่ะไป ตีธรรมดาก็เจ็ดแสนแล้วอ่ะ มันตีโดนแถวหลังด้วยเห็นปะตีหมดเลย อ่ะ อันนี้จะเป็น มิวทู วาย ไอ้นี่จะเป็นมิว Origin นะครับ มันเปลี่ยนฟอร์มได้ไง อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับมิว Origin อ่ะไล่ไป แนะนำนะครับให้ยืนคู่กันนะ ไม่ว่าจะเล่นผ่านด่านเองหรือ พี วี พี เองนะครับ ยืนคู่กันนะครับ โหดนะผมบอกกันเลย เรียบร้อยโดนติดสถานะไปแล้วนะครับ ไป ฟึบ โหดจริงตัวนี้ต้องมีนะ ถ้าให้เลือกระหว่าง มิวทู เอ็กซ์ กับ มิวทู วาย แนะนำให้เลือก มิวทู วาย ก่อนนะ โหดกว่าเยอะนะฮะ ตุ้ม สำหรับ ultimate เนี่ยผมแนะนำให้ออก skill ปกติของเขาไปก่อนนะ มันจะเป็นการสะสม damage นะฮะ ถ้ามาถึงเปิด ultimate เลยมันมันยังไม่เต็มที่นะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิว Pokemon นะครับ มิวทู วาย นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ เพราะว่าวันก่อนก็รีวิวมูเกนไดนาไปแล้ว นี่ก็เก่งเหมือนกัน อันนี้ก็เก่งอีกตัวหนึ่งเป็น ดี พี เอส ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็อยู่ในคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิว Pokemon ตัวอื่นกันต่อนะครับ ก็เป็นแนวทางในการเล่นนะครับ ในการแลกแพ็คด้วยนี่นั่นด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม